ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำที่มีมาทุกยุคทุกสมัย แม้แต่ในราชสำนักที่ดูสูงส่งและมีเหตุผล เบื้องหลังความหรูหราและความมั่งคั่ง มีเงาแห่งความลึกลับซ่อนอยู่หรือไม่ กว่าศตวรรษที่ผ่านมา บัลลังก์แห่งราชวงศ์ยุโรป เปล่งประกายด้วยอำนาจ ความมั่งคั่ง แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์นั้น มีอีกด้านหนึ่งที่ถูกซ่อนเร้นมานาน ด้านที่เต็มไปด้วยความเชื่อโบราณ ไสยศาสตร์ และสิ่งที่หลายคนเรียกว่ามนต์ดำ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของมนุษย์ ที่ต้องการควบคุมโชคชะตา อำนาจ และแม้กระทั่งชีวิตผู้อื่น ในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังไม่เบ่งบานเต็มที่ ความลึกลับเหล่านี้จึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ในศตวรรษที่ สิบหก ฝรั่งเศสอยู่ในห้วงของความปั่นป่วน ทั้งสงครามศาสนา ความขัดแย้งในราชวงศ์ และเงาแห่งความกลัวที่ปกคลุมทั่วราชสำนัก ติดตามเรื่องเล่าลึกลับตำนานทั่วโลก รับชมคลิปเต็มได้ทาง YouTube กับ Promptology Lab อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ขอบพระคุณ สำหรับคนที่ตั้งคำถามกับโลกอยู่เสมอ หนังสือเล่มต่อไปอาจเปลี่ยนความคิดคุณ bookplanet ดอท คอม ร้านหนังสือออนไลน์